ออกตรง วางอาวุธ กองนั่ง โอ้ยมีเสียงมีเสียง สวรรค์โปรดเดินนั่งเดี๋ยวนั่งตากแดดนะเอาขออนุญาตเอาหมูสิง เอาหมูสิงโตกันนะหมูสิงโตลุกหยิบอาวุธเลยครับ สี่บห้าหกอาจจะเน้นทักษะนิดนึงแต่ไม่ใช้กำลังมากนะครับก็ใช้กำลังพอดีนะครับ ขวาหัน นะครับเกมส่งของนั้นนะครับให้ในหมู่คนแรก จับทอง ให้ธงธงนะครับธงในประจำหมู่เนี่ยอยู่ทางขวามือนะครับแต่แล้วได้ยินเสียงนกหวีดปี๊ดให้ส่งไปด้านหลังต่อไปเรื่อยๆครับส่งไปครับรับนะครับ ธงนี้ครับเอา ส่งต่อไปเรื่อยครับ
ต่อไปอย่างรวดเร็วอย่างรวดเร็วอย่างรวดเร็ว คนสุดท้ายแล้ว
จนถึงคนสุดท้ายคนสุดท้ายวิ่งไปด้านหน้าครับ
อ้อมด้านขวานะครับ
อ้อมขวานะ
ธงก็จะอยู่ทาง
แล้วก็ส่งต่อไปครับ
ตรงต่อ
ส่งต่อไป
ตรงต่อธงก็จะอยู่ทางขวาเหมือนเดิมอ้อมขวา วิ่งอ้อมขวา ไป
วิ่งครับ ส่งต่อ พอเข้าใจไหมครับ จนครบคนสุดท้ายก็คือใครครับรอในหมู่วิ่งมาส่งให้ในหมู่และในหมู่ก็คือวิ่งมาหน้าสุดเข้าใจไหมครับ จนครบหมดทั้งสิบเอ็ดคนคน ต่อให้เขาไหมครับหมูช้าง เออต่อไม่ต่อ เอาไงครับถ้าไม่รีบถ้าไม่รีบหน่อยหมูช้าง เออ อ้าวไม่เป็นไรเนาะสิบสองสิบสองแล้วกันตอนนี้เด็กไม่ไหวก็จะไปฝืนเขานะครับลูกเขาเป็นอะไรขึ้นมาซวยเราอีกนะครับซวยคนเป็นครูนะครับนั้นไม่ไหวแจ้งบอก มีไหมครับที่ทำกิจกรรมไม่ได้ในที่นี้ มีไหม ร้อยสิบสองคนมีไหมครับ ทุกคนสบายดีไม่เจ็บป่วย ทำได้ใช่ไหมครับ ถือว่าทำได้โอเค กองตรง ขยายแถวออกนะครับ ตรงไปครับเร็ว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 
เอาเวลาครับทำเวลาครับเวลาน้อย ยิ่งเร็วยิ่งไม่ได้อยู่แดดนาน อ่าทำรวดเร็วเอาวางไว้เออทำเร็วก็เออกองไว้เออ
เอาไม่พอไว้มันหลังสุดเลยครับ เดี๋ยวทางจัดแถววิ่งอ้อมด้านขวานะครับรับทราบ แต่ละหมู่เชียร์แต่หมู่เองนะไอ้หมู่ไหนที่แตกของ
ระวังระวังไม้
ระวังนะครับไม้
ระวังไม้
ธงระวัง ธงให้ธงมาสะบัดมาทางขวา ฟังสัญญาณดีๆ
เตรียม
เดี๋ยวฮะเดี๋ยวเดี๋ยวครูสุธีเดี๋ยว ข้างหลังยังไม่ไม่ไม่พร้อม มันมีไม้พอง ขวาง เส้นทางวิ่งอยู่
เอาเชียร์เพื่อนเร็ว
ธงอยู่ด้านขวาธงนะธงอยู่ด้านขวา ให้ธงอยู่ด้านขวาเด้อ
ไอ้คนแปดคนนึกว่าจะชนะเขาแล้วนะ ตัวไก่ฟ้าถ้าไม่ชนะเลิศก็แย่แล้ว หมดคนอื่นก็เสร็จแล้ว นั่งลงเฮดังๆนั่งลง ตัดคะแนนหมู่ไก่ฟ้าสองคะแนนคนน้อย ชนะเลิศไก่ฟ้า เฮดังๆนั่งลง เสร็จแล้วเฮดังๆยังไม่เสร็จอย่าเพิ่งเฮ เออ เฮแล้วนั่งลง มันใช่เหรอหมูนี่นะ มันไม่ใช่นะเนี่ย ไม่ใช่นะเนี่ย มันต้องนายหมู่มาอยู่ข้างหน้าเหมือนเดิม ถ้าเอาใครมาอยู่ข้างหน้าจะเฮแล้ว
อ่ะหมูไก่ฟ้าชนะด้านด้านหน้า
เป็นภูมิใจนะฮะ เร็ว
ในฐานะที่ชนะหน้าด้าน ด้านหน้า
อ้าวเสร็จแล้วนะครับ นั่งลง
นี่นี่นี่คุณสุทธิหมูนี่เก่าคำเตยเนี่ยหมูนี่นี่
เอาหมูช้าง หมูช้างมาเอาในหมูลูกมาเลยในหมู อะไรมาอยู่ข้างหน้าเขา ทุกคนยืนขึ้นครับ
ยืนขึ้น
เอานี่มามานิดนึงนะ
ขึ้น
เวลาการกล่าวความชื่นชมยินดีในเวลาโปรยเนี่ยให้ออกมาจากใจด้วยความชื่นชมดี เก่งจริงๆเนี่ยก้าวเท้าซ้ายออกมาครึ่งก้าวนะครับแล้วก็กำมือที่หัวใจเรานะโปรยไปที่หมูไก่ฟ้าว่าเก่งจริงๆนะอย่าไปเก่งจริงๆไอ้ตรงจริงๆไม่เอานะ เก่งจริงๆนะครับสามครั้งนะครับนะก้าวเท้าซ้ายออกไปครึ่งก้าว
เก่งจริงเหรอ
แล้วกล่าวคำชื่นชมยินดี
แล้วกล่าวคำชื่นชมยินดี
ให้กับหมูไก่ฟ้า
ให้กับหมู่ไก่ฟ้า
สามครั้ง
สามครั้ง
ด้วยคำว่า
ด้วยคำว่า เยี่ยมจริงๆ
นะครับหนึ่งสองสาม
เร็วจริงๆ เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆ
อ่ะเสร็จแล้วนั่งลงครับหมูไก่ฟ้าลุกยืนขึ้นที่เหลือนั่งลง เอา แขนขวาข้างแขนซ้ายนะครับแต่ก่อนตอบว่าก้มหัวก็เริ่มนัดหมายนัดหมายกันว่าจะตอบว่าอะไร อ้าวนะมาหนึ่งสองสาม สองสาม อัธรส อัธรส อ่ะไปเขาดีครับ อ่ะปรบมือหน่อยให้ตัวเองหน่อย อย่าไปซีเรียสมันมันเป็นกระบวนการในการสอนเป็นการเล่นเกมครับแบบให้